เอาเลยครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ โอ้ยเน็ตปิงแหละร้อยกว่า เลยวันนี้โอ้ ร้อยกว่าไม่ชอบเลยเน็ต ครับก็วันนี้ก็จะไปยิงหอเล่นนะครับผม เพลินๆไป โอ้หัดตัวอีกแล้ว กดไม่ยั้งเลยครับผม ชอบใจสิ่งนี้ โอ้ ยิงไม่โดน ก็หัวไม่ไปครับผมดูเยี่ยมเก้ เดี๋ยวต้องไปลงนวลเนียหน่อยแหละ ปั๊บ ปั๊บ กูตาย บอกเลยลนเข้าสุดครับผมวิ่ง เอ๋วิ่งดิเอ๋ โอ้ย มึงอัดตัวกูเกิน โอ้ย สงสัยกูต้องเล่นเหลี่ยมแหละ ทุกคนดูดูมายิงกบผม ดูดิครับ มันใช้ skill อีกแล้วอ่ะ โอ้ โอ้โทษทีด้วยดิครับทุกคนผมอัดตัวอีกแล้วอ่ะ โอ้ย มันไอตัวผมอัดกับไม่โกงนะครับอย่าด่าผมนะ อย่าประมาด้วย ดูดิทุกคนมันอัดตัว อาจจะไม่ผมอัดตัวได้ไงดูมันอัดตัวผมก่อนดี โอ้ มันอัดตัวผมจะตายแล้วเนี่ยโอ้ ตายจนได้ไม่อัดตัวเกินนะประเด็นน่ะ โอ้ยมันอัดตัวทุกคน น่ะ โอ้ เจอแม่งดิ แม่งบังกู โอ้ย ดูมันอัดตัวดีโอ้ น่า รับไม่ไหวเลย อย่างนี้ต้องสั่งสอนสักหน่อยเด้ โอ้ยยิงหัวไม่ตายอีกเลยเนี่ยโอ้ หัวร้อนนั้นนี้ โอ้ย ป้า หมดแตก ไม่แอกนะครับผม ก็ไม่ใช่สวนรามอะครับ ก็โนโนสูตรนะครับก็ไม่ได้ติดอันดับกับเขา ไม่ใช่โนหนึ่งนะครับ โอ้ดูดีมันอัดตัว โอ้ แล้วบอกขี้บ่น ไม่ให้บ่นได้ยังไงอะมันอัดตัวอย่างเงี้ย ก็จริงๆหัวก็ไม่ว่าเลยนะอันนี้มันอัดตัว ดูนะ ประเด็นไม่ไว้เข้าชาร์จผมด้วยนะ ถ้าอย่างนี้ ต้องอย่างนี้แหละ เอ้า มันไปไหนอะ โอ้ย มันไปไหนอะโอ้เออเออกูเจอแล้ว โอ้ย ใช่ผมหลบแล้วอะไรเนี่ย โอ้เกิน วิธีขึ้นชาร์จบ้านอย่างนี้นะครับ ก็วิ่งตรงมาที่ทางนี้เลยนะ เอ้า โอ้ เนาะ ตายอีกเดียว แป๊กเฮ้ยช่วยเอ็กไม่เก๊กไม่เก๊กอะเออ โอ้ยโดนยิงหัวอีกแล้ว อันนี้ก็ยอมรับนะว่าเขายิงหัว แต่บางครั้งเขาก็ยิงตัวเออ โอ้ย โอ้จะตายอีกแล้วกู โอ้ โอ้มันอัดตัวผมเนี่ยทุกคน โอ้ย หากกูจะมาแก้แค้นมึงก็อัดตัวมึงก็โดนแค่อีก โอ้ย แล้วฝึกกูจะเอายังไง ดีเนี่ยอย่างนี้ปาดแล้วกัน ปาดเลยแล้ว กันโอ้ไม่โดน ก็ยิงชาตินี้ ตายชาติหน้าโอ้ย จะตายชาตินี้แหละอัดตัวกูเนี่ย โอ้ยกูตาย กูว่ากูโดนอัดตัวตายว่าแล้ว เดี๋ยวไม่ผิด มันการกดค้างเลยอะ ทุกคนดูตรงที่พันปั๊มยาผมนะ ก็เลขมงคลอือหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะ สัญลักษณ์ของที่หนึ่งอยู่แล้ว เออ โอ้ย ตัวแม่งยิงผมจีทุกคน น้ามันอัดตัว โอ้ไหนวะ โอ้ ว้าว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  เฮ้ย ปืนอะไรนะ อือมันพูดมากเจ็บคอ ใครที่ดูคลิปนี้ขอให้มีความสุข ให้กดไลค์คลิปนี้ขอให้มีแฟนเร็วๆให้กดแชร์คลิปนี้ ไปยุจราออก กดแชร์คลิปนี้เยอะๆนะ เฮ้ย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 โทรศัพท์กูไปแหละ เฮ้ยเฮ้ยลูกไอ้เหี้ยพี่ไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงอย่าอัดตัวกูอย่างนี้ดิ ก็กูแตกเลย
โอ้ยตายไปเป็นเหงือกหัวไม่ได้กู
สวัสดีครับผม มึงตัวดีอ่ะเออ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 ตายตาย โอ้ย ปั๊บอ่ะเจ็บกูบอกเลยเจ็บเจ็บ เอ้ยพอจะเล่นทายสัตว์ อ่านตัวก็จบ จังหวะนี้ปั๊บ เอาไว้วัวแป๊บ โดด ไป ไปบวกกันเออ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  มันอัดตัวพวกมึง โอ้โหเหลอัดตัวเลยจริงวะ ทุกคนมันจะอัดตัวเลยจริงเนี่ยโอ้โหคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะ ก็ พอดี ไอสัตว์เอ้ย ไอ้วอกูไปไหนอะ โอ้ ไอ้วอก็ไม่ได้ตั้ง ไปทำศพเพื่อนทำไมนะ เออเออเออมันทำมายิงกูแล้ว เออยิงหัวก็ไม่จะโดนจักที โอ้ย เอาไปไหนหมดอะ ทุกคนมันไปไหนหมดนะ นับจากอย่างคุณไม่บอกตำแหน่งด้วยนะ ถ้าเป็นให้กูต้องวิ่งวิ่งหาใช้เนี่ย อ๋อเจอแล้ว ไอ้โวดักก่อนเลยกูรู้ไม่ต้องอ่านตัวกูกูว่าแหละ เดาไม่มีถูก เอ้ยก็สองกูพังแล้วเพื่อน โอ้ยมึงต้องให้ กูใช้อะไรเยอะขนาดนี้ ฟังก็เรากูจะพังแล้วอือหือ พอมาตาย
แดงมากินข้าวแดง
กูบอกแล้วพอมา
แดง
เท่ากับตาย
แดง
แป๊บ หัวแตก ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บาย จุ๊บจุ๊บ